ย โธ่พี่เอ๋ยโอ้ยยากยาก ก็ไม่เคยยังกลัวใจ
วิวาพาชื่นกมลอย่ากังวลเลยน้องเอ๋ยแม้เจ้าไม่เคยจะเฉลยให้รู้ใน
ไหนลองบอกหน่อยเป็นไร
หันมาไกลๆหน่อยสิแล้วใหญ่น้องพี่เมินเฉย
น้องกลัวจะมาเกินเลย
แม้ฟังเพียงเอ่ยฉันไหนจะรู
งั้น งั้น
้ งั้นทำไง
ตรง งั้นทำไงเล่า พอคนเจ้าชู้
นี่
ชู้โอ้ยเพี้ยนเพี้ยน ชู ชู ชู
อ่าชูก็ได้ง่าย
โอ้ ชู ชู
ชูชู
ชู ชู ชู
ตามใจครูเป็นไร
ก็ครูคอยคิดไม่ซื่อ
โทษเธอจะถือทำไม
จมูกอย่าหันมาไกล
เอ็ดไปใช้ไว้คนดี
อุ้ยเบื่อเหลือใจขาดทุนรำไปทุกที
แม้อยากรู้ดีก็ควรควรต้องมียกครู
เอากำไรเรื่อยไปว่าอย่างไรก็ไม่ฟัง
โอ้อย่าทำตึงตังหอมแก้มอีกข้างเธอชมตรู
ไม่เอานะ
นิดเดียวนะ
ไม่เอาน่ะ
นิดเดียวนะ
ก็จะบอกเรื่องวิวา
เดี๋ยวเถอะนะจงเชื่อคร
อุ้ยพอูนะ
ประเดี๋ยวซี่
อุ้ยพอน่ะ
ประเดี๋ยวซี่
อีกเมื่อไรจะรู้ด
หีอมอีกทีเถิดแก้วตา
โถแก้มจะช้ำ
ช่างเป็นไร พี่สอนให้ต้องตามตำรา
ก็เร็วสิ
ประเดี๋ยวซี่
เร็วๆสิ
ประเดี๋ยวซี่
กว่าจะบอกสักทีน้องเหลือที่จะระอา
จงฟังนะ
ก็ฟังสิ
ฟังนะ
ก็ฟังนะสิ
พี่จะบอกวิธีอย่างนี้แหละเริ่มวิวา
อ๋อกอดกันนิด
จ้ะจูบอีกหน่อย
คัสแดนซ์หรือเปล่า
จูบฮะ ของเบียงร้อนเลยปะ
ไม่ร้อนอ่ะร้อนจะบอก
แนนชอบแบบธรรมชาติใช่ไหม ลม
<laughs> เหนื่อยร้อนแล้วใช่ไหม
อากาศโคตรดีอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ร้อนหรอกมันมีลมอยู่
เอาเฮ้เฮ้เฮ้
ชอบชอบแบบ ชอบ
กีกีกี
กีกีกี
แอม แอม
ไปแซวแซวขอโทษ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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาแซวกลับมั่ง อะไรนะ
เฮ้ย
ร้อนปะ ร้อนปะ
อะไรเครื่องบินเหรอ
เสียงเครื่องบินแถวนี้ใกล้สนามบิน
จริงเหรอ
จริง
สนามบินเหรอครับ
สุวรรณภูมิค่ะ
อ๋อ สุวรรณภูมิเหรอ
อืม
คล้ายๆสุวรรณหงส์วะ
เล่นมุกปะเนี่ย
ไม่ช่วยเล่นเลยโอ้ย
จะแจ้งพูดอะไรอ่ะ สุวรรณหงส์ ต่ออะไรอ่ะ
เปล่าเปล่าช่างมันนะ
สุพรรณบุรีอะไรอย่างเงี้ยเหรอ เออไม่มีอะไรไม่ได้
โอเคครับต่อต่อต่อ ใกล้ถึงวันวิวาห์แล้วนะยอดดวงใจ เดี๋ยวน้องมุก ตลกอ่ะ
วันไม่หายวันไม่หาย
อย่าลดคีย์เขาสิ
เออเออรถคีเฉย
โอ้ยใครยิงกัน
วัน วันเอาขอขอโทษใหม่ขอโทษขอโทษ เครื่องบินอธิษฐานเร็ว ไปแล้วอ่ะ
ไหนอ่ะ
นั่นไง
อืม
อธิษฐานทันไหม
อะไร
จริงๆเย็นเลยถ้าถอดเสื้อ จริงๆ ถอดเสื้อเย็นเลย
ทำอะไร
เฮ้ยไม่งั้นไม่อยากทรมาน
ใกล้ ไม่ดีแล้วเดี๋ยว
มันร้อนจริงๆใส่เสื้อ อ่ะ
ใกล้ถึงวันวิวาห์แล้วนะยอดดวงใจ
วันไม่
วันไม่หายหายได้ปะ
วันไม่หาให้พี่เอ๋ย
ไอ้ไอ้ คืนนึงได้ตรงหมดเลยแค่วันวันมันผิดเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรนะแต่ว่าพูดถึงอะ วัน
งั้นร้องไปก่อนละกัน
อ่าร้องไปก่อนโอเค ไม่กลัวนายไปจำผิดนะ
<laughs> เป็นฟาร่าด้วย
กลัวนายไปผิดนะ
เอองั้นเนี่ยเขาก็ยังไม่ต้องร้องดีกว่า
ฮะ
งั้นเขาอย่าอย่าเพิ่งร้องประโยคนี้ดีกว่าไม่งั้นเดี๋ยวจำผิด งงไหม
ได้
งั้นเหินฟ้าก็ร้องไปก่อน
เพราะว่าท่อนอื่นแนนเป๊ะมากเลย
งั้นเหินฟ้าร้องไปก่อน
ใกล้ถึงวันวิวาห์แล้วนะยอดดวงใจ
เป็นฟาร่าให้ด้วย
วันไม่หายนะวันไม่หายพี่เอ๋ย เจ้าจะวันอะไรไม่เห็นจะน่ากลัวเลย
โธ่พี่เอ๋ยก็ไม่เคยยังกลัวใจ
วิวาพาชื่นกำมลอย่ากังวลเลยน้องเอ๋ยแม้เจ้าไม่เคยจะเฉลยดูใน
ไปไรไหนลองบอกหน่อยเป็นไร
หันมาไกลๆหน่อยสิแล้วใหญ่น้องพี่เมินเฉย
น้องกลัวจะมาเกินเลย
แม้ฟังเพียงเอ่ยฉันไหนจะรู
นั้นทำไงเล่าพอคนเจ้าชู้
้
อุ้ย
ชู
ชู้
ตามคำครูเป็นไร
ใจ
ตามใจครูเป็นไร
ก็ครูคอยคิดไม่ซื่อ
โทษเธอจะถือทำไม
จมูกอย่าหันมาใกล้
เอ็ดไปเฉยไว้คนดี
อุ้ยเบื่อเหลือใจ
โอ้เย็นเริ่มเย็นแล้ว
ขาดทุนรำไปทุกที
แม้อยากรู้ดีก็ควรต้องมี
ลุ้นลุ้นมีอะไร
รู้ดีกว่าคนต้องมียกครู
เอากำไรเรื่อยไปว่าอย่างไรก็ไม่ฟัง
โธอย่าทำตึงตังหอมแก้มอีกข้างเธอโชมตรู
ไม่เอานะ
นิดเดียวนะ
ไม่เอานะ
นิดเดียวนะ
ก็จะบอกเรื่องวิวา
เดี๋ยวเถิดนะจงเชื่อคร
นะ
ู
นะ
เดี๋ยวสิ
นะ
ประเดี๋ยวสิ
เกิดอะไรจะรู้ดี
หอมอีกทีเถิดแก้วตา
โอ้แก้มจะช้ำ
ช่างเป็นไร พี่สอนให้ต้องตามตำรา
เร็วๆดิ
เดี๋ยวสิ
เร็วๆสิ
ประเดี๋ยวสิ
เอเดอสักทีน้องเหลือที่จะระอา
จงฟังนะ
ก็ฟังสิ
ฟังนะ
ก็ฟังนะสิ
พี่จะบอกวิธีอย่างนี้แหละเริ่มวิวา
อ๋อกอดกันนิด
จ้ะจูบอีกหน่อยจูบไว้
ฟังรอยรักเป็นพิมพ์
เป็น จูบฟังรอยรักเป็นพิมพ์ใจ
เอาใหม่
ใกล้